สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ Burn the Witch ฮาโลวีนกันต่อเนาะ โดยเราก็ตัดมาจากไลฟ์เนาะ ก็ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างโนเอล ออกมาเถอะ 18 แล้วพี่ 18 แล้วขอหน่อยเถอะ ลุงด้วยมาเลยจบๆไป
父さんに任せろ。
โอ๊ย ไม่อยากได้ยินเว้ย อิชินอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกรักเราอีกเหรออิชินเนี่ย ถามจริง เซ็งสุดๆแล้วตอนนี้ เล่นไปครึ่งหนึ่งก็ว่าของกลางครั้งลงหอที่ไม่ได้ตัวละคร ไปลงหอผิดเนี่ย ถามจริง 19 ซีดเลยนะ เพชรเหลือ25นะ ปฏิเสธ เอ้ย คิดว่าจะไม่ปฏิเสธ ขอ
私は全てを超越する。
ไอเสร็จแล้ว ก็ยังชีด ก็ยัง แล้วแม่งไอเซนคนเดียวซะด้วย เพราะมันปฏิเสธโอกาสที่จะมีมาอีกสักคนมันไม่น่ามีอ่ะ ไม่มีแหละ โอ้ย โนเอลมาเถอะ การันตีเราแล้ว ไม่เอาอิชินอย่านะ อย่า
私は全てを超越す。
แม่งเอ้ย แล้วอย่าบอกนะมันมีตัวเดียวด้วยอะ โอ้โห
今の
มา21 21ไม่ต้องโหลดนาน ออกมาเป่าก่อน โอ้โห แม่ง ไม่ปฏิเสธ ผีเสื้อแม่งเอาอีกแล้ว เรามา22กันแล้วกันนะสักรอบ สักรอบที่แปลว่าเพชรแม่งจะหมดอีกแล้ว โหลดซะนานด้วย โหลดอะไรไม่ทราบ ลุง <laughs> ลุง
所詮はアランカルナンバー102。
ได้ตัวทำเพชร ก็ยังดีวะ
この眼天バインブロッケードの
ป่า อะไรวะเนี่ย
敵じゃねえってことだ。
ผู้คนดีใจไหมเนี่ย ได้ตัวที่ไม่มี ก็ยังดีกว่าออกซ้ำๆ ทำเพชรก็ไม่ได้เนาะ เอาเถอะ แม่งเอ้ย ได้ทั้งตู้ยังเนี่ย ตัวเดียวแง่
私は。
ก็ เอาวะ ก็ยังดี ก็ยังดี เอาไปทำเพชร กำลังปลอบใจตัวเองอยู่ ว่าอย่างน้อยก็ได้ตัวมาทำเพชร เหรอวะ ได้ทั้งตู้ละมั้งยกเว้นโนเอลเนี่ย เรากดไปเพื่อ เท่าไหร่ ออกมาทั้งตู้ยังอะ อ๋อขาดสตาร์กับเทนสะที่ไม่ได้ออก แต่ก็ไม่ต้องออกมานะ ขอโนเอลพอ โนเอลอะโนเอล โนเอล ขอโนเอล โหผีเสื้อตัวเดียวมันจะให้อะไรกูเนี่ย ไปก็ได้ เราจะหมดตัวไปกับ Burn the witch ไป 24 24แม่งก็ไม่ออกอะไรให้ด้วยแม่เจ้า งั้นเปลี่ยนใหม่ความผิด ความคิดที่ชูมูไปเปิดตู้แผดปี ตู้แผดปีทำพิษสุดแล้วปะ 25 ดูนะมันการันตีอะไรให้ แม่งโตซังมากาเซโร่อีกวะ แล้ว25มันเป็นการการันตีที่มันไม่ออกแล้วเนี่ย ลืมไปเลย
俺の表
แม่งเอ้ย อ่ะ ลืมไปว่า25คือมันแค่เราเลือกอย่างเดียวดีกว่า โอ๊ย แม่งเอ้ย ผมนี่ตู้นี้ยังดี7สเต็ปได้นินนี่มา1ตัวพร้อมเจ็ดสาตับ5นาที เกลือจัดเลย แม่ง2สเต็ปสุดท้ายแม่งลุงก็ไม่ออก โอ๊ย ช่วง ฉันว้าว ได้บูโน่ม่วงแล้วตะโกนจนแม่เดินมาถามไปเลย เราต้องมาได้โนเอลจากตู้นี้เหรอถามจริง เฮ้ย แม่ง
ここに書かれていることですか？内緒です。
ทำไมเราต้องมาได้ตอน ท้ายที่สุด ถ้าตั๋วไม่มีก็คือไม่ได้ด้วยนะ ถามจริง อ่ะก็ในที่สุดเราก็ได้โนเอลเนาะ แต่ว่าบอกเลยว่าโคตรเกลือมา <laughs> เพราะว่าได้โนเอลจากตั๋วการันตีเนาะ ก็ค่อนข้างเจ็บหนักเอาเรื่อง ก็ตอนนี้เพชรก็เลขกำลังดี เลขกำลังสวยเลยเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปตู้กดตู้กาชาก็ประมาณนี้เนาะ part 2สำหรับ Burn the Witch ฮาโลวีน เอาจริงไม่มีเพชรแล้วมั้งเนี่ย สิ้นเดือนไม่รู้จะเอาอะไรมากดนะ เอาเป็นว่า เท่านี้เลยละกันนะสำหรับการเปิดตู้ในครั้งนี้ ก็เหมือนเดิมเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอตัวไปก่อนละ บาย